น็อกน็อกน็อก น็อกน็อกน็อกสอง สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ ไปอยู่กันในเกม Arena Breakout จ้า ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับ skin นี่ครับ USA ทำเสียงธรรมดาได้ไหมเนี่ย <laughs> USAS-12 นะครับ หรือว่า USAS-12 นั่นเอง ซึ่งเป็น skin ฟรีประจำฤดูกาลนี้นะครับ ง่ายๆเลยแค่ทำภารกิจบททดสอบฤดูกาลบางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ สมมุติว่าเนี่ยเราอยู่หน้าแรกก็กดไปที่บททดสอบฤดูกาลด้านล่างปุ๊บ แล้วเราก็เข้ามาดูนะครับ อันนี้ผมรับไปแล้วนะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันใช้กี่แต้ม แต่รู้สึกว่ามันจะใช้ประมาณ 30 แต้ม เพื่อที่เราจะได้รับ skin นี้นะครับ โดยเราจะต้องทำ quest นะครับ นี่ต่างๆ ด้านล่างอันนี้ผมทำเสร็จไปเยอะมาก บางคนอาจจะกลัวว่าแบบมันยากหรือเปล่า quest เอาจริง quest ไม่ยากนะครับ อย่างกรณีผมยกตัวอย่างเนี่ยกำจัดทหารรับจ้าง 6 คน อันนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่าต้องกำจัดคนเลย 6 คนในการบุกพื้นที่ต้องห้ามครั้งเดียว แต่มันก็จะมีบาง quest นะครับที่ไม่ใช่ทหารรับจ้างแต่เป็นศัตรู อย่างเช่น นี่กำจัดศัตรู 5 คนเห็นไหมครับ ด้วยไรเฟิลนักแม่นปืนจากระยะอย่างน้อย 75 เมตรก็คือเราแค่ยิง bot ก็ได้แค่ในระยะ 75 อย่างน้อย หรือว่ากำจัดศัตรู 8 คนในระยะ 120 ก็คือระยะไกลก็ใช้ snipe หรืออะไรก็ได้ ในด่านล็อกดาวน์หรือว่าพื้นที่ต้องห้ามอะไรแบบนี้8 คนอย่างเงี้ยก็คือกำจัด bot นะครับถ้าเป็นศัตรูมันหมายถึง bot หรือคนก็ได้ แต่ถ้าเกิดทหารรับจ้างเนี่ยมันจะหมายถึงคนเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีระบุดาวเห็นไหมดาวที่เป็น4แฉกด้านบนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าภารกิจเนี้ยคุณได้กี่ดาว ดาว4แฉกเนี้ยพอเราเก็บสะสมหรือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะภารกิจอะไรก็ตาม เอาไปรวมกันเนี่ยมันจะมาปลดล็อกนี่ครับของรางวัลตรงนี้นะครับ ซึ่ง USA ก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน แล้วเราก็จะได้ USA มาเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆนะ รู้สึกมันจะแค่ประมาณ 30 แต้มมั้ง พื้นหลังที่หลายคนถามนะครับ นี่มันคือพื้นหลังอันนี้นะครับ เป็นพื้นหลังที่อยู่ใน quest นี้เหมือนกัน อยู่ในภารกิจฤดูกาลเหมือนกันนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเอามันทำยังไง เหมือนกันเลยก็คือทำภารกิจเก็บดาวให้ครบประมาณ 64 แต้มก็จะได้พื้นหลังอันนี้ไปนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะ คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบ มีพื้นหลังอันอื่นเนี่ย ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ในรูปลักษณ์นะครับ การปรับแต่งแล้วก็รูปธงตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ background พื้นหลัง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะเป็นต้นสนฤดูหนาวนี่ครับจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะถ้าใครพลาดฤดูกาลที่แล้วก็จะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอว่ามันจะมีการเอา re กลับมาหรือเปล่า ส่วนฤดูกาลนี้ก็จะเป็นประการซ่อนเร้นอันนี้นั่นเอง นี่ก็คือใช้ภารกิจเดียวกันเลย ได้ทั้ง USA ได้ทั้งพื้นหลังสวยๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกัน เอาจริงไม่ยากนะ อ่านเงื่อนไขของ quest ดีๆนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกจะเข้าใจผิดบางอันไป ก็เลยจะอาจจะทำไม่สำเร็จ บางอันมันให้ไปทำในล็อกดาวน์ บางอันทำในพื้นที่ ต้องห้า 80,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองอ่านดูดีๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่า USA กระบอกนี้ของเราจะเป็นยังไง ถามว่าด่านที่น่าเล่นก็แน่นอนนะครับ ก็คือต้องเป็นด่านที่ระยะประชิด อย่างเช่นพวกคลังแสงทีวีประมาณนี้นะครับ ถึงจะเหมาะกับปืนนี้ เพราะว่าเราจะใช้กระสุนที่เป็นกระสุนไทป์8ละกัน หรือก็คือกระสุนเจาะเนื้อนะ เจาะเกราะผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า patch นี้เนี่ยเกราะมันค่อนข้างถึกกว่าซีซั่นก่อนนิดนึง และเลือดศัตรูก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น ดังนั้น ถ้าเป็นเจาะเกราะผมว่าไม่น่าจะยิงเข้านะครับ เราก็จะเน้นเป็น เจาะเนื้อเอาไว้ยิงขาคือเน้นยิงขาเลยนะปืนนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะรอดไหมก็เอาแค่รีวิวให้ดูขำๆนะครับจะไม่ได้แบบโหดอะไรเพราะว่าผมเล่นลูกซองไม่เก่งนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนส่วนเซตผมไม่ได้จัดเซตนี้นะอันนี้เอามาถ่ายหน้าปกเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับกับ USA Sparta สีแดงกระบอกนี้สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout นะครับผมขอแนะนำร้าน Richmanshop นะครับโน1เรื่องการเติมเกมเติมเซฟ4ช่อง6ช่องในราคาเริ่มต้น85 บาทหรือจะเติม Battle Pass ในราคา145 บาทส่วนเวอร์ชัน PC Arena Breakout Infinite ก็มีให้บริการเช่นกันสำหรับใครที่เติมผ่านเว็บไซต์นะครับจะได้รับ Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยมีผ่อน 0% นาน10 เดือนเติมเกม Arena Breakout หรือเกมอื่นๆก็มีให้บริการนะครับและสำหรับลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะครับตอนนี้ Richmanshop มีกิจกรรมแจก Nintendo Switch 2 และของรางวัลอื่นๆนะครับกับกิจกรรม Richmanshop Lucky Coin Mid Year แจกสนั่นบันกลางปีนะครับแค่เติมเกมไหนก็ได้นะครับบนเว็บไซต์ Richmanshop ครบ100 บาทก็จะได้รับ Richman Coin มาใช้เป็นสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนอกจากได้เติมเกมแล้วยังได้ลุ้นรับรางวัลอีกด้วยอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึง Richmanshop เฮ้ยยิงแล้ว เดี๋ยวเก็บให้เอาโดนใช่ป่ะก่อซีโดนอยู่ไหนวะอ้าวแต่เจมเก็บเหรอ แม็ก AUG อุ้ยบอดยิงผม เอาแต่เจมเปิดได้โดนเลยเหรอนี่ไงโดนผมได้ dog tag อันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอาโดนบินเข้าไปนะจับภาพ เงี้ยว ไม่มีใครดักรถถังแต่เจม เข้าไปได้แกไม่ต้องโยนแล้ว stun อะ ไม่เห็นยังไม่ได้ Farm safe ยังไม่เปิดเลย safe ห้อง safe ไอหมุนอะไม่เปิดการ์ดฟ้าการ์ดแดงไม่รู้การ์ดฟ้าไม่รู้ เฮ้ยศพเต็มเลยข้างบน ไม่เจอข้างบนเคลียร์อ้าวมันยิงโดนผมละมันยิงโดนผมละมันอยู่ฝั่ง ไม่ใช่เรนัวตายแล้วเรนัวตายแล้วไม่ใช่บอสนะผมว่ามันคนยิงนะมันอยู่ห้องการ์ดแดง แต่ยศแกลองบินไปห้องการ์ดแดงดู ใช่เหรอบอสยิงเหรออ๋อโอเคโอเคเจอบอสวีเดนละข้างบนมีคนหรือเปล่า ล้ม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 เซตหกล้ม ชั้นบนนะ ผมซ้ำ อันนี้ผมซ้ำ เอื้อลอย เดี๋ยวตัว S4 ใช่ป่ะที่จะยศบอกเดี๋ยวผมไปดูให้โอ้โหตัวนี้ R30 เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย ผมขอเช็คห้องการ์ดแดงก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มัน ห้องการ์ดแดงใครจะเปิดได้นะมี MK กระบอกหนึ่ง ไม่เห็นมีใครโยน stun ไม่มี safe เปิดแล้ว อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าห้องการ์ด ห้องเล้านี่แต่เจมห้องเล้าหนึ่งยังไม่เปิด เช็คฝั่งนี้ก่อนทั้งนั้น เฮ้ยผมแกเปิดห้องแล้วเลยนี่ผมได้ safe ฟรีฝั่งนี้ ผมปิดประตู1 นาที 40เฮ้ยแต่เจมได้ของแดงห้องเราอ่ะ อะไร ละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยมีคนอยู่ประตู มันโยนปิงปองใส่ผม ช่วยด้วย มันโดนปิงปองตัวเอง ตาย <laughs> แต่เจมยิงผมทำไม ผมโดนปิงปองเกือบตาย ผมหูดับพอดีรอบแรกที่ผมมาผมเลยไม่ได้ยิน save อย่างเกลือบอกแค่นี้แหละ
A few minutes later.
อ๋อ อย่างเลยอย่างเลย โอ้ก่อหกรถถัง เอาวะ AR 30คนนี้โดน USA ผมได้ให้อะไร USA แล้ว ใครโยนอะไรอีกเนี่ย แต่โยนหนีไปไหนโยนทำไม แบบนี้ เฮ้ยอ้าวเอ้ากูเป็นไปแล้วไปไป เอาเอมาตายหมด ครับผมมาตายหมด แต่เจมดูให้ด้วยมีคนหรือเปล่า ไม่ใช่ก็แบบหมายถึงว่าถ้าเราไม่รอดเราก็ต้องนี่ไง เฮ้ยอะไรอะ เจม แกมี dog tag ปะ บอกแล้ว ผมไม่ได้เก็บเกาะ5มาอยู่บนศพข้างบน กระเป๋าเต็มมาดิเออ โอ้โหกระเป๋ามันเต็มมากไม่ได้เก็บเกาะ5 903,000คิวไป2ไม่รู้เลย ผมยิงคนอย่างเดียวแกทำอะไรก็ได้ผมไล่ยิงมนุษย์ นี่ไง ตายไปหนึ่งแล้วนี่แต่แจมันมี2 ออก reset เอาศพตาเจมแล้วออกเลยตายศไปอ๋อถึงว่าทำไมผมยิงเขาตาย ก็เขาไม่ใส่เกราะเว้ยตายศ <laughs> ไม่มี safe ใช่ป่ะปะงั้นเก็บศพตาเจมออกเลยไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้ว เหลือแต่ เนี่ยเหลือแต่ศพตาเจมเดี๋ยวผมเอา dog tag ไป แกเก็บหลีกได้ป่ะแกเก็บหลีกตาเจมได้ป่ะ มาเนี่ยเก็บหลีกตาเจมแล้วก็เกาะเก็บได้ไหมเกาะลองเปิดดิเอ้าผมมีกุญแจโดเรมอนผมเปิดแล้วกันเมื่อกี้ตายศบอกว่าอะไรนะ ของแดงอยู่นี่หรอ ไม่ใช่แกบอกว่ามีของแดงอยู่หรอโอ้โหสองช่องจบละ ตายศผมขอโทษนะ ตายศผมขอโทษนะ ไม่มี <laughs> ช็อก หลอนเลยหลอนคำนี้แล้วดูเช็คอยู่ไม่มีไม่เห็นไม่มีตายศเก็บได้ หนูอุโมงค์หนูอุโมงค์ ไม่รู้เฮ้ย มีจริงด้วย ระวังระเบิด ขึ้นคน <laughs> ตายศออกยัง คุณทำไมบอดมันยิงเวอร์จังอ่ะ เฮ้ย1 นาทีกระโดด1 นาทีกระโดดเขา1 นาที ไอ้ตรงไอ้ป้อมเกิดอะป้อมเกิดอะ ป้อมเกิดป้อมเกิดแต่เจมป้อมเกิดแต่เจมป้อมเกิดแต่เห็นคนนึงกระโดดเขาเหมือนเขากด save อะเนี่ยเขาโยนระเบิดแกโยนหรือใครโยนอยู่ข้างล่างแหละแต่เจมให้ info ละ ไปด้วยไปด้วยขู่ผมดับ ผมโยน stun นะ เนี่ย ไปโอ๊ยติดตัวยศ ยิงเล่น แกไม่ต้องสนว่าผมยิงอะไร มันต้องอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ามันอยู่ในนี้ <laughs> ไม่ก็แกบอกอ่ะผมก็เลยเดินไปนู่นแล้วผมเฮ้ยแต่ผมส่องเขาอยู่นะแต่ยศเมื่อกี้ผมส่องอย่างเงี้ยผมส่องอย่างเงี้ยแล้วชุดเขาแบบว่า เนียนเลยนะชุดแบบขุดดินน่ะอ่ะแกเห็นผมปะไม่แกออกมาแกออกมาแกออกมาไปมองตรงหลังนี่หลังไอ้ตรงนี้ นี่หลังตรงนี้ อ่ะ แกเห็นปะ เออ ผมไม่ได้เช็คไงผมก็ ถึงมันสลับกับ120ไม่เราจะเข้าไปข้างในหรือ เราจะเช็คข้างนอก ไม่เป็นไร ตรงนี้ใช่ไหมที่แกบอกตอนแรกเนี่ย โหประเด็นคือไม่รู้อ่ะตรงเนี้ย เออ ไปดิผมนำผมว่าผม USA ไม่เห็นโดดหนีไปไหนแล้วเนี่ย คนมันหนีไปเออ ผมไม่ได้ยินนะคือแกต้องบอกเออ งั้นเดี๋ยวเราลงไปโรงพยาบาลเลยมันน่าจะลงไปโรงพยาบาลอ่ะผมว่า เขาน่าจะแบบว่าถอยไปหาเพื่อนเขา ไม่เห็นนะข้างในผมไม่เห็น ข้างบนไม่มีขึ้นถอยไปไหนแล้วเนี่ย
A few minutes later.
ไม่มี UV มาเช็คอะไร เฮ้ยเจอแล้ว ตาย เฮ้ยไกลๆมาไกลๆยิงมาอยู่ในเต็นท์พยาบาลเต็นท์พยาบาลตัวเจมส์ข้างใน อ่ะ mark อยู่ข้างในแต่มันวิ่งไปข้างหลัง ไปไหนแล้ววะ ตายน็อกแค่น็อก มีอยู่ข้างในมีอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในสารต่อ โอเค น้องไอตัวที่น้องตายปะตัวที่น้องตายปะ โอ้ยผมกระโดดจูบมาเลยปืนพับเลยอะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่มันต้องมีอีกนะเพราะไอตัวที่วิ่งหาแต่ยศอะ ก็ไอตัวที่วิ่งหาแต่ยศมันยังไอ้นี่อยู่เลยใช่ป่ะมันเป็นคุณภาพอะ นี่ตัวนี้แหละที่ยิงแต่เจมเนี่ย ผมจะเอาไฮไลท์ USD for สองตัวเลยเหรอ ตัวเดียวกันปะ โอ้ยเหนื่อยวะ ผมแหลกเริ่มแหลกแล้วเอ้ยมันแหลกเน็ตนะมันไม่ได้เน็ต frame rate ผมเท่าเดิม แกเอากระเป๋าอะไรมาตัวเจม เฮ้ยมีคนเข่าเรดาร์1 นาทีส่องผมอยู่ตรงนี้ เอาแล้วก็ไม่บอกเนี่ยมายิงผมส่งมา ยิงผม เก็บเสียงยิงรัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาไม่รู้บัญชีหรืออะไรเอ็น94มั้ง ก่อผมแตกแล้วด้วยตอนนี้ไม่อยากบวกแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนจุดเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นยากเนี่ยตัวเนี้ย ไม่เห็นแล้วแต่ยศมันเปลี่ยนจุดแล้วโห เก็บศพไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอุ้ยบอทยิงผม เก็บของออกก็ได้ปะแต่ยศไอ้แต่เจมกระเป๋าอะไร
A few minutes later.
เจ็บ บอดหรือเปล่า โอเคยิงไป3ได้ไฮไลท์ยิงอยู่ ตุ้มตุ้มโป๊ะ